สวัสดีครับ วันนี้เรามาป้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 กันครับ ครับต่อไปเรามาพอสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่นะครับภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ 68.4 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ครับและแต่ว่านี่นะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับได้รับรายงานผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนตกหนักสะสมในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากทำให้สะพานไหม้และคอสะพานข้ามลำน้ำแม่กานะครับถูกกระแสน้ำพัดเสียหายนะครับ ครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับได้มีประกาศฉบับที่6ครับเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือนะครับโดยภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 สิงหาคมนี้นะครับเนื่องจากมีร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงนะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะครับ ครับต่อไปหาว่าพอข่านหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับสำหรับภาคเหนือตอนบนนะครับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่นะครับกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายลำปางพะเยาแปะและน่านนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียสครับและอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียสครับเป็นลมแปรปรวนนะครับความเร็วอยู่ที่ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับสำหรับภาคเหนือตอนล่างนะครับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่นะครับกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดตากอุตรดิตถ์กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียสครับเป็นลมแปรปรวนนะครับความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับภาคเหนือจะมีฝนตกหนักและมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกหนักสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับครับสำหรับเกษตรกรนะครับควรเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ตัวนะครับครับหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-277-919 นะครับหรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน